ผ้าดิ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
พระจักอยู่ไสกูหากัน
นี่นี่นี่
ในบ่อรถ
หนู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 พี่น้องหนู
หนูพี่น้อง
พอห้องหนู
ไปแล้วกูเห็นแต่จักอีหยัง
พอห้องหนู เดี๋ยวพอกระไฟจอกกระไฟจูดนี่ กระไฟจูดนี่
หมู่บ้านกันหนูพี่น้อง ใส่หมาน่ะ เอิ้นมาพี่น้อง
หนูหนูหนู เนี่ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งแข้วมันก่อน โอ้ย หนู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 
นี่มันเอาถ่านไฟมากินนี่
โอ้ย
โอ้ย โกรธเลย เฮ้ย
มาเล่น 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 ควกควกควกอยู่ จูดเลย จูดเลย
ถือไม้ค้อนนี่ ถือไม้ค้อน เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเฮ็ดมัน
เย้ มึงไง
โอ้ย ย่านมีสองโตอยู่
มันเตะเห็ดตัวนี้ตัวหุ่นแล่นออกปึดเอาอีกเลย
เอาไม้ทาพาดมาเนี่ยนะ
โอ้ จนเกลี้ยงเว้ยพี่น้อง
พี่ อยู่โกนพี่
อยู่ลุ่มพุ้น อยู่ลุ่มพุ้น
เอามาดู นำกระไฟน่ะมาดู กับเพื่อนหน่อยหนึ่งเฮ้ย
เพื่อง เพื่อง เอา
เพื่องกว่ามาเลยนะ
มาล่าหนู มาล่าหนูพี่น้อง ว่าสิมีบ่ สิได้บ่
สุดเลยเด้
เออ กูเห็น กลัวมันมีขึ้นตัวนั้น กลัว เอามาเฮ้ยผ้านะ
ตัวนี้มันเอามากินซื้อตัวนี้นะ
มันยังไม่ไหม้อีกนะ
พันออก พันออก พันอยู่ลุ่มพี่
พันเบิ่งอยู่เทิงก่อน ซ้อมเด้อ ซ้อมเด้อ
โอ้ย ขี้เกียจ เอ้า ตาย
เอียง
ขี้เกียจ
โอ้ย
มีโกนอยู่บ่อยู่เทิง
เฮ้ย มันมีหลายฮูเด้เปลวมาเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
คือว่าตามเครือไปกับประจักษ์
ดู
พี่พันอยู่ลุ่มพี่นะ นี่มันพี่อยู่ลุ่ม โกนอยู่ลุ่มพี่
โอ้ บ่พันเลย บ่พันเลย
บ่พันเลย
กูขี่เอ้ย
หาวางกลางตัวพี่
ทางพี่เด้บ่มีบ่
เออ
บ่มาบ่ นี่นี่
ลัดเด้อ ชูลัดเด้อ
เจ้าห้องเตียงนี่จุดเป็น
หาไม้ไงชู
โอ้ย มันพันนะพ่อตะบี
จอมจอม มันสิออก แต่ว่ามันลงดินหลุม ลงหลุม
เนาะ มันดินหลุม เฮ้ย โกน มาลุ้นเนาะพี่น้องเนาะ คลิปสิติดเหลืองหรือบ่
โอ้ ขี้เกียจให้คุณอะ
ก้อน ก้อนอะไร นี่นะ
หา
นี่ มีอยู่แล้ว
โอ้ ขี้มันหก
ใบตองไงท่านนี่ใหม่เบิด ใบตองยังเขียวอยู่
หมาคือไปขวัดอยู่ฝุ่นวะ
บ่ มันเที่ยวได้ เกี่ยงอยู่
เที่ยว พี่ หากิน
ก็มันอยู่นี่
คือแล่นเลยเฮ้ย ละเด้อ ละเด้อ มันแล่นกินนี่
อัดไว้ดีแหละ
ไปพุ่น ไปพุ่น
ไปพุ่นนี่
มันขึ้นเครือบ่เห็นนี่
เออ มันเที่ยวอยู่นะ เห็นบ่ขา
เดี๋ยวเด้อ
มันหากิน
หาอันนี้ก่อน
เออ ฮ้อนหากิน
เบิ่งนี้ก่อน
อ้อมไปแล้วนะ ไปห้องอ้อมไปเบิดโลด
บ่มี
มันมีอยู่บ่แหละ
บ่ โอ้ มันเอาหอยเข้าไปกิน
บ่ ยังเว้นมันบ่นั่นดอก ยังเว้น นี่ยังเว้นมาอยู่
โอ้ หมูตัวนี้ก็บ่ได้ธรรมดาเด้อพี่น้อง
เอาไม้มาดูเฮ้ย กูสิแหย่
เอ้ย ไม้โตถิ่มเมื่อกี้
ไม้อ่อน
เดือนนี่ปีนเดือน
เออนะแม่
นี่
ไหนทวีนี่
มันยาวโพดไว้เนี่ยตัวใหญ่
อ่อนนะ ไม่เพกก็ได้มันอ่อนแบบนี่มันโคตรเลย
อูด้วยอยู่นี่เฮ้ย
ดู
อย่าพาวเนี่ยมึงตัวนี้ก่อนแล้วจังไปอูตัวนั้น
เฮ้ยมันขึ้นมาอยู่ กูมันไปกันไหน
มันสิฮ้อนอยู่บ่เลย
ตันเหมาะ
โม่
ทางตัวนี้ลงดู
เนี่ยน้องดู เนี่ยน้อง
อยู่น้ำนี่
มันยิ่งมันขึ้นมาหอน
จังหวะมันตันมึงเปิดแล้วนะพระมึงอ่ะ
มันอยู่อยู่บ่เลยคือเสียงกูขวกกูขวกอยู่แต่ตอนไปตก
อยู่แท่งมึง
ตัวไพ่มันหลุดนะ
อยู่ด้วยกัน
นี่จอนี่นี่มึงดูนี่ นี่นี่นี่เออ
จอหน่อยครับ
เฮ้ยมันเอามาตันนี่เฮ้ยนี่
เออมันตันอยู่แล้วเรื่องตันมันเลยเกี่ยวถึงเกี่ยวออกเกี่ยวเขาแต่
กูกวาดมาทางนี้เลยวะ แว่นเล่นตามไม้นี่
ตัวพุ่นนะสูง
เดี๋ยวมันหลอกตาที่มันอยู่เทิง
เออเดี๋ยวอยู่ต้นใหญ่ก็นะ
หนูมันสลาดได้เดียวนี่
ใหม่ที่กันใหม่นะวงไอ้ปลาครับ
เป็นตัวอย่างที่
ต้องมีแหละบ่เอาคนนะบ่เอานะเอาไม้มาอัน
บ่มี
อันนี้นะ
โอ้ยไผคิดว่าอยู่
ไอ้
เป็นว่า
หักยังไม่ไหม้หนึ่งได้หักย่านแต่เขายิงเอากินแล้ว
จุ๊บก็ยิงเลยเนาะ
ย่ำคืน
โกนนี่ครับบ่เป็นตาอยู่
เขาบ่ได้สนใจ
ย่ามันอยู่โกนนี่
หักอยู่แถวนานะมีแต่อันนั้นได้มีแต่ควายหนู
เท่าไหร่
แถวบอนนสอนเด้
มันสิตัวใหญ่อยู่บ่
นี่สิ
เท่าไหร่
โอ้มีโกนบ่ทางนั้นน่ะแน่น่ะ
มีแล้วเห็นอ่ะ
เออไปพุ่นไปพุ่นมันไปพุ่น
เจ้ามันเขางานตัวนี้จ้ะ
เย่มดู เย่มดู
เนี่ยมึงดู
ปล่อยผ้าต่อก็แล้วเนี่ย
ผ้าละผ้าพันหลัดตัวนี้ตัดหลัดเลยตัดขาดเลย
มันอยู่เป็นไม่เกินนี่เนาะมันก็
มันยังมาสนอยู่นี่
โอ้ย
เออเฮ้ยแม่
บอกนี่
บ่ายอย่างนั้นก็ยากนะ
ขนาดหมามันคือขวดนี่ชู
หอยมันเที่ยวหอยมันเที่ยวกินมันคืน
ยามอยู่ในกกนะกกแดงหรือในกกเนี่ย
พูดเบิ่งดูในกกตัวนั้นนะ
ใจเย็นเอาคนดีกว่า
หาเบิ่งหาให้เบิ่งบ่
เออแม่นอะไรเปลวพี่น่ะใบไม้ออกมาหมดพี่
น่ะ โอ้อยู่พุ่นอยู่พุ่น โอ้บ่ได้ชอบเบิ่ง
หาแนวอันนี้ก่อนหาแนวอันนี้ก่อน
เอออันเห็นบ่
เป็นบ่
นักว่าตัวพี่ตัวพี่ตัดท่อนตัดท่อนตัวนี้มาตัดท่อนตัวนี้ กับสิอยู่นี่เลย
โอ้ยมันอยู่นี่แล้ว มันบ่ลงหลุม โอ้อันดิ
อัดก่อนโอ้มันแหลก
โอ้ชุกละ
ทันไหน
เน่มึงเด้ออยู่เทิงเด้อ
มันมีคนลัด
เดี๋ยวมันขึ้นเด้อ
มากูเห็น มันก็มันยะ
เอาไม่ครับ
ไม่ข้ามนี่ว่าบักอันนี้ตายขนาดบ่
แม่นอีหลีเฮ้ย
เกี่ยงวะ
โอ้คนมาเกี่ยงผู้
ใส่เรื่องมัน
ซ้อมมันเรื่องอันนั้น
ที่ว่าอยู่โกน
มีแต่หมดเลยเฮ้ย
เออหมด
อยู่ว่าก็มีหมด
ที่ได้อีติวมันดมอยู่
อะไรเฮ้ย นี่ลงไปเรื่อย
นี่มึงดูนี่แย่ได้นี่ แย่เข้าไปนี่
อูดเลยนะอูดเลย
มาได้กินอยู่หนึ่งตัว
โอ้ยบัดมันจะสีมันซื้อไปดูทาง
มามันได้กินอยู่บ่
ซ้ำรู้ตัวพี่
อ่ะมันดมในทึงได้ป่ะ
นี่แย่มึงดูแถวนี้นะ
พวกนี้นะมีน้อย
พวกตัวไหนซื้ออายุตัวนั้นนะ
เห็นว่าทุกเดี๋ยวไม่ใช่เอา
อย่าคู่ว่ามันออกใช้แน่โกนมันน่ะจูดเบื้องควันมัน
จุด
จุด
จะบี้
จุดจังว่าอยู่ในอันตอนเล็กๆน้อยๆไอ้นี่
นี่ดู นี่ก็ฟังเสียงเบิ่งนะ นุ่มอยู่บ่
โกนมาหอดเลย
นุ่มอยู่บ่
โกนมาเรื่อยๆเลย
ตัดขาดแล้วนะ
ไปดูดเบิ่งดูมันจะสั่นช่วย
อูดเบื้องควันมันโอ้บ่ได้ออกง่ายเด้อหนูก็เด้อ
นั่งเข้าไปผู้
บ่เหงาดีเลย ตั้งเข้าไปในเลย เบื้องควันมันนะมันจะออกทางใดควัน ของโลกนั่นน่ะมีร้อยกว่านั้น
ทีมล่าหนูเนาะมื้อนี้เนาะ
นะกระไพเนี่ย
เบิ่งเด้อควันออกไป
โอเค
อันนี้เครื่อง ไปเนี่ยดับแล้ว
นี่จูดตัวอยู่หลุมนี่ดู
ตัวนี้
จูดตัวอยู่หลุมนี่ดู
โอ้ยบ่อัดไว้ตัวบีควันมันออกทางเดียวแล้ว
คนออกอยู่บ่
ควันออกจากพุ่นแล้วอัดไว้
พันถึงเบิดแล้วนะ
เอามากระไพเนี่ย
จ้องให้มันหักเบิ่งดูมันสิบ่หักบ่นี่นะ
ฮักนะจอง
ขี้เกียจมาขนาดตัวมีตัดเป็นทางขา
ไม่ใช่
มึงบ่มีตาบ่มึงตัด
มันตายเลยนี่พี่
กูตาย นี่ไปเบิดแก๊สซ้ำ เดี๋ยวเลื่อนสิลาด
ก็ไฟเบิดแก๊สแล้วบ่
อยู่หลุมพูนะ มันมีโกนอยู่หลุมพูจ้ะ
ตัดคราวเดียวก็ขาดเด้
และควันนะ
ตาย
โอ้ย ฝากก็มีตอกมันแล้วนะ
ต่อกูเดือน กูมึนนี่
จะดึงกับยังสิไปค่ะ ผ่าน
มันบ่มีนะดึงมันออกเลย
โอ้บ่ได้ง่ายเด้อหนูกันเด้อ
มันมีบ่ตัวน่ะ บ่มีนะ
เห็นหน้าอูดต้นนะเบิ่งโลด
มันบ่ได้ออกเนาะ
อ๋อมันตัน เบิ่งดูเปลวตัวนั้นน่ะ
เฮ้ย
ไอ้อันนี้
พันเลยพันเลย
เอาว่าตัว
เกี้ยงสินะ
ตัวเกี้ยงก็ไม่เห็นนี่
มันใจเนี่ย ไม่ใช่
มันเที่ยว เที่ยว
ในหลังมึงน่ะไม่
มาในตุ้ย
อันนั้นคนเอาคนคาไปมานำมื้อนี้คือห้าไม้ค้ำหลายนำโอ้
เอามาเดี๋ยว
ไปตัดหน้านี่ออกมานี่
บ่มีวะในนี่นะ
บ่เฮ้ย
แย่เบิ่งคักเลยบ่
ตามีก็บ่มี
ตัดทิ้งด้วยไม้มันบัง
เพิ่นว่าต้นนี้บ่อยู่เพิ่นเป็นต้นใหม่
โอ้นี่โคนคักเนาะ
เอาดูมางัดมึงดู
เคาะเบิ่งด้วยตัวบีพานะ
งัดมึงดู
มีขา
พวกโกนนี่
โอ้ยนี่นะเขามันสอดออกมา
เอาไปยังไง
เฮ้ย
เหี้ย
อุ้ย
ไปช่างเลย
อยู่ลุ่มมันบ่เป็นโก
เฮ้ยมัน
แย่แย่มึงดูเรือนเนี่ยหั่นน่ะแย่มึงจูบหูด้วย เอ้ย
เป็นโกนด้วย
ตัดขึ้นมาปุดออกมาสามโต
โอ้ยก็แจ่มแล้ว
เบิ่งใส่ปลายมันมีโคนแน่
โอ้มันออกมากินเฮ้ย
อีหยัง เอายังมากิน เอาแต่เฮิงเลยบ่
มีโกนไม่ทุกอันเลยจ้ะ
ดิดิอีหยังวะ
เฮ้ย
บีพันมึงดู คือว่าแวบๆในบ่อนฮูทางปลายตัวนี้
มันมีมันโดดเลยนะ โอ้โหเลิกอันนี้ได้เคยอันนี้นะ
พันเนาะ
เห็นคือว่ามันแล่นลงบางอย่างนี่
ชมมึงเรื่องปลายมึงเสียแรงขึ้น
นี่เป็นโกนนี่นะ
ฮะ
โกน
เบิ่งดูเบิ่งจังหวะมันอยู่
อยู่ดอก
มันไปได้หมดเลย
เป็นโกนบ่
ทีมล่า
บ่เป็นโก
อุ้ย
ได้สิสอดบ่ได้
แล้วตัวนี้มันบ่เป็นโกน
โกนคือกันเลย
โกน โอ้ เกลี้ยงคักเลย
หาไม้มาแหย่มึงดู
เดือน เดือนใหม่ไหม
ล่าหนู
โอ้ มันสิอยู่นะ สิอยู่ตัวนั้นนะ โอ้โห เห็นบ่ โอ้โห
ตัวใด
นี่ เป็นปลายคือกัน
ตัวใดเฮ้ย
เป็นโกนจนเบิด
โกนเบิด ในต้นนี่พันอยู่เบิดโลด
โกนบ่ตัวนี้กะ
เออ เออ
โกนใหญ่
ใหญ่
บ่ว่าดอก เคยให้กูพันอีกเคย
พัน อุ้ย ไม้หั่นแย่นั่น
โอ้ โกนน้อยบ่เป็นหยัง บ่เข้า
เฮ้ย เออ
นี่ให้กูกินข้าวก่อน
กินกันยัง
ลงแล้วบ่มี ที่มันอยู่ตัวใด ตัวนี้ที่หนูซิ่งหมูจ้อง
หนูท้องขาว
ยังก็เอาไปกินเลยแหละ
นี่นะ นี่นะ เอามาใส่
อยากทำมันยิงเหรอ โกนน้ำเดือนกับเป็นตาอยู่
โอ้ ลืมตัด ควันมันถึงออกมาเบิดแถวกินนะ
น้ำขวด
เอา เอาไป เฮ้ย เฮ้ย
พุ่น พุ่น ส่วนบักเดือนนั่น
เอาเลย
นี่ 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 นี่
เอา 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 เอาเดี๋ยวแม่ โอ้ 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 เอา เฮ้ย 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 อยู่ในบ้านเลย พี่ พี่
ว่ามีอีกบ่จัก เฮ้ย ยังคู่มันเฮ้ย
ช่างมัน
คุณมันแย่พี่น้องเอ้ย เอาเติร์ก
บ่ได้กินตอนเด็ก
โอ้ย ใส่ ใส่
ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว
เอ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว หนู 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 สุดยอดเลย สุดยอดเลย
ขาวพี่น้อง
ไปหาย่างเลาะล่าเอาอีกไป
คักแล้ว คักแล้ว
ขี่เลยกบนะเขาหัก
มันลงมาได้ไสอ่ะ
จักได้เฮ้ย
ฮะ
มันโดดมาแต่โกนสามเหลี่ยมนี่บ่
ยังได้คู่มันนี่ยังอยู่ ลูกมันบ่เคยนี่ โอ้ ลูกเต็มท้องเลย ไข่ ไข่ ไข่มัน ไข่มัน มันพีพี่น้อง มันพี
นี่ นี่ มาเห็นน่ะ
มันมีลูกกันนุกหัวนมมันเกลี้ยงเลย
นี่ นี่มันออกมาจากโกน หัวนมมันบ่ได้เกลี้ยงวะนี่ เห็นเด้ หัวนมมันเกลี้ยงได้พี่
มีคู่ มีคู่
เฮ้ย เด้
ว่าหาส่องเบิ่งเลย
ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้วโตนึง
เบิ่งดู เบิ่งดู
นี่ นี่พี่น้อง สองโต
พี่ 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 เอาใบไม้อัดนี่แหละ มึงพันในตีนนะ เอา
ออกแล้ว ออกแล้ว เอาแม่ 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 ออกแล้ว ออกแล้ว โอ้โห
เออ เรียบร้อย
เอาแม่ โอ้โห โอ้โห เอาแม่ นี่ นี่ ตีนะแม่ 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 ตีนะแม่นะ ตีนะแม่ ไปไสเลย ผู้ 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 พี่น้อง ผู้ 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 นั่น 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 นี่ อยู่ในแจนี่ นั่น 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 ผู้ ผู้ มันขึ้นเทิงเลยนะ เออ บักควายมึงเอ้ย
มา มันก็มีมันบ่ครบ
โอ้ย สั่นสิกูใช่เลย นี่ นี่
ขึ้นไปเลย กูขึ้นไปเฮ้ย
จับเลยเดือน จับ
ไปเฮ้ย
จับไปโลด จับไปโลด
โดนแล้ว โดนแล้ว
ตัวพี่ ตัวพี่ตีเฮ้ย
นี่ใส่
อันนี้ได้ใบไม้นะ
ใส่ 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 พี่น้อง บ่เห็นเนาะ
เอาแม่
ตายเลย
นี่ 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 เอาแม่ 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 เอาแม่
เหยียบเอา
เอาแม่
เหยียบเอาแน่
เอาแม่ นี่ นี่ อยู่ในตีน เอาแม่
เอาแม่ เอา
เอาแม่
นี่ นี่มันเข้าโกน นี่ นี่
สิเหยียบก็บ่เหยียบห่าชู
เอาทางเอานี่
มา มา มา
มันมาดื้อนี่ เอามา เอามา เอามา
เออ จับเอา
โอ้ย
เอาเร็ว ขอบคุณเลยพี่น้อง
เอาให้มันเที่ยวนี่ชื่อเบิ่งหู
เอาเลย เลย ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เรียบร้อย เออ
ตีมันตาย ตีมันตาย ตีมันตาย
เหยียบก็บ่เหยียบ
ขา ขา ขาโลด อู้ พี่น้อง ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ย กล้องเป็นจังได๋ ขอโทษเด้อ มาถ่าย นี่
โตเป็นๆ พี่น้อง โตเป็นๆ
เป็น โตเป็นๆ
โตแม่หรือโตเถิกเลยอันนี้
เถิก เถิก
เออ โตเถิก สองโตเลย
ขนาดเลย ขาเลย ขาโลด
ขาเลยบ่
ขาโลด ขาโลด เจ็บขา จนยาเจ็บขาเนาะพี่น้องเนาะ
เอา มานี่
เอาเด้อ นี่ นี่ สามโตแล้ว สามแต้มแล้ว
เบิดโคกเลย เฮ้ย หาเลาะเดี๋ยวเบิดแกงเลย ว่าเมื่อวาน
นี่ นี่ลูกกับแม่มันนี่ นะ มานๆ มื้อนี้
ตัวนั้นเป็นหัวโพนนี่แหละ
มันหลายโกนโพด
มันไปทางไหนวะ
เอาไปเอามาเลี้ยงขับตี
โอ้ มันจะโกนเนาะ
เท่
น้อยเนาะ ลูกมัน
แม่มันคงไปขึ้นไปอยู่วังโกนใหญ่
ตัวใหญ่นี่นะ คู่มันตัวหนึ่งตัวใหญ่
มันยังเหลือผัวมัน ผัวมันออกไปหากิน